Fin99 เว็บเกมออนไลน์ครบวงจรในหนึ่ง user ฉลองครบรอบ เจ็ด ปี แจกรางวัลแบบ Fin Fin โปรดีๆ เพื่อลูกค้าทุกท่านได้ลุ้นรางวัลกันแบบจุใจ รางวัลมูลค่ารวม ห้าล้านเจ็ดแสนบาท เข้าร่วมสนุกง่ายๆ และไม่ยุ่งยาก เพียงคุณเป็นสมาชิก Fin99 และมียอดฝาก หนึ่งพัน บาทขึ้นไป รับ หนึ่ง สิทธิ์ เลือกเปิดซองอั่งเปา เพื่อลุ้นของรางวัลใหญ่มากมาย ทองคำหนัก ห้า บาท สิบ รางวัล iPhone สิบเอ็ด Pro Max ยี่สิบ เครื่อง ทองคำมูลค่า หนึ่ง บาท ยี่สิบ รางวัล เงินสด หกหมื่น บาท สิบ รางวัล เงินสด สามหมื่น บาท ยี่สิบ รางวัล โปรดีๆ แบบนี้หาได้ที่เว็บไซต์ Fin99 ที่เดียวเท่านั้น เริ่มตั้งแต่ สิบหก พฤษภาคม ถึง หนึ่ง มิถุนายนนี้ ด่วน ห้ามพลาด รางวัลมีจำนวนจำกัด ยิ่งฝากมาก ยิ่งมีสิทธิ์ลุ้นมาก ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ แอท ฟิน เก้าเก้า หรือสายด่วนโทร ศูนย์ เก้า สอง สาม สอง ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด สอง ศูนย์ เก้า สอง สาม สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง ทีมงานสาวสวยคอยบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง